ทีนี้มาดูในส่วนของการท่องเว็บบ้างนะครับ ตัวเบราว์เซอร์ที่มาพร้อมกับ Garmin Asus A ห้าสิบ เนี่ย ก็ เป็นเบราว์เซอร์ที่มีการพัฒนามาจากต่อเนื่องนะครับ ต่อยอดมาจากตัวเบราว์เซอร์ของตัว Android เอง ฟอนต์ที่ใช้บน Garmin Asus A ห้าสิบ นะครับ เสียดายที่กล้องถ่ายไม่ได้ไม่ชัด อ่านไม่ยากนะครับ แม้ว่าตัวจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าอ่านไม่ยาก การตะแคงหน้าจอเนี่ย สามารถตะแคงได้สามด้าน ด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านที่สองปกติ นะครับ แล้วก็ด้านที่สามคือตะแคงอีกข้างหนึ่ง แต่ว่าไม่สามารถตะแคงกลับหัวได้ นะครับ ก็ ยังเป็นตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะคงไม่มีใคร อยากตะแคงมือถือกลับหัวนั้นมากอยู่แล้ว เบราว์เซอร์ที่ทาง Garmin Asus ทำมาให้เนี่ยนะครับ ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราจะเปลี่ยนหน้าจอเนี่ย ปกติมันจะต้องกดเมนูเพื่อเข้าไป หาเมนูสำหรับเปลี่ยนหน้าจอ แต่ว่าตัว Garmin Asus เนี่ย มีปุ่มที่แตะปุ๊บ มันเข้าสู่หน้าจอที่เราเปิดทิ้งไว้ ซึ่งเราเปิดได้หลายหน้ามากนะครับ อันนี้ผมเปิดไปที่ amazon dot com ก็มาได้เลย ดูแอนิเมชันปุ๊บก็วูบไปวูบมาระหว่างสลับหน้าได้นะครับ ปุ่มลูกแฟ้มนี้นะครับ ก็เป็นปุ่ม ที่ไว้สำหรับเปิดดู Favorite ที่เราเก็บเอาไว้ ครับ มี history ว่าเราไปเว็บไหนมาบ้างนะครับ แล้วก็มีไล่เรียงจาก most visited ก็คือว่าไปเว็บไหนบ่อยที่สุด ก็ถือว่าประสบการณ์การใช้เว็บเบราว์เซอร์ของตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว เพราะว่ามี ปุ่ม interface ที่ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวเรามาลองดูอีกอันหนึ่ง จุดหนึ่งที่ เจอปัญหาประจำนะครับสำหรับ Android ก็คือลิงก์ลอยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ยังมีปัญหาลิงก์ลอยสำหรับภาษาไทยอยู่